กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในป่าอันห่างไกลแห่งหนึ่ง มีกบตัวน้อยนามว่าทิดดาหลิก ทิดดาหลิกชอบออกมาเล่นในวันที่มีแดดจ้า เขาพบเพื่อนๆที่ทะเลสาบ และพวกเขาก็กระโดดเล่นบนดอกบัวไปด้วยกัน
โอ8 9และ10 <laughs> ฉันชนะฉันชนะแล้ว <laughs> ฉันได้10ก่อนฉันชนะ <laughs> เก่งมากทิดาลิกนายทำได้อีกแล้วอบอบ
เกมกระโดดนี้ทำให้เหล่ากบน้อยเหนื่อยมาก พวกเขารู้สึกกระหายน้ำเหลือเกิน
เอาล่ะ ไปดื่มน้ำกันเถอะอบ
เพื่อนกบทั้งสามพบใบไม้ขนาดใหญ่ และพวกเขาก็เริ่มดื่มน้ำจากใบไม้นั้น ทิดาลิกดื่มน้ำอย่างรวดเร็วมากจนกบตัวอื่นๆต้องเตือนเขา
ทิดาลิกช้าๆหน่อยเดี๋ยวท้องก็ได้อืดพอดีหรอกอบ ฮะก็มันหิวน้ำนี่นะฉันอยากดื่มน้ำเพิ่มมานิดนึงนะ
ฉันว่าเราควรหยุดเขานะ
หลังจากนั้นสักพักท้องของทิดาลิกก็บวมขึ้นเพราะน้ำเขาจึงหยุดชะงัก ในทะเลสาบไม่เหลือน้ำแม้แต่หยดเดียว
ฮะ ตะกี้มันมีน้ำต้องเยอะแยะนี่นะ หายไปไหนหมดแล้วเนี่ย โอ้
ก็เธอดื่มไปหมดแล้วยังไงเล่า
อะไรนะโอ้ แต่ว่าฉันไม่รู้สึกว่าฉันดื่มน้ำเข้าไปเลยนะ ดื่มน้ำไปมากขนาดนี้แล้วยังอยากจะดื่มน้ำเพิ่มอีกเหรอ โอ้ ในป่านี้ฉันจะหาน้ำได้จากที่ไหนอีก บอกมาเร็วเข้าอบอบ อบ อบอบ
มีลำธารอยู่ด้านหลังดงต้นไม้น่ะ
เธอจะไปบอกทำไมเล่าถ้าเขาไปดื่มน้ำจนหมดลำธารอีกจะทำยังไงอะอบ
ทิดาลิกผู้มีท้องบวมเป่งกระโดดออกไปโดยทิ้งเพื่อนๆไว้ เพื่อนๆทั้งสองที่จ้องมองทิดาลิกด้วยความประหลาดใจจึงรีบไปบอกฮิปโปตัวยักษ์ ตอนนั้นเจ้าฮิปโปตัวยักษ์กำลังพักผ่อนอยู่ใต้ต้นไม้ เจ้าหมาจิ้งจอกผู้ช่วยกำลังเฝ้าระวังอยู่ด้านหน้า
อ๋อ สวัสดีคุณหมาจิ้งจอก เรามีเรื่องด่วนต้องคุยกับคุณฮิปโปยักษ์นะ แต่ว่าเขากำลังนอนหลับลึกอยู่นะ
ช่วยปลุกเขาหน่อยเถอะเรามีเรื่องสำคัญมาก
แล้วมันจะมีเรื่องอะไรที่สำคัญกว่าการนอนของเขาอย่างนั้นเหรอ เจ้ากบจิ๋ว นี่ คุณจิ้งจอก เร็วๆเข้าเถอะ ไม่งั้นพวกเราจะไม่เหลือน้ำให้ดื่มหรือเอาไว้อาบสักหยดเลยนะ โอ้
เมื่อเจ้าจิ้งจอกเห็นว่าเหล่ากบดูหวาดกลัวและร้อนรน เขาจึงไปปลุกเจ้าฮิปโปยักษ์ เจ้าฮิปโปลืมตากว้างและโน้มตัวลงมาหาเพื่อนกบทั้งสอง เหล่ากบเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฮิปโปฟัง พวกเขากระโดดขึ้นหัวฮิปโปและออกไปตามหาทิดาลิก
ถ้าน้ำหมดป่าแล้วก็หายนะจะมาเยือนพวกสัตว์ป่าแน่ๆ
ณตอนนั้นเองเจ้าทิดาลิกที่ตัวบวมเป่งก็มาถึงลำธาร
เจอน้ำแล้ว น้ำแสนอร่อย โอบ
เจ้ากระต่ายเห็นกบทิดาลิกดื่มน้ำที่ลำธาร เธอก็อยากดื่มน้ำด้วยเหมือนกัน จึงไปที่ขอบลำธาร แต่กลับโดนเจ้ากบห้ามเอาไว้
นี่เจ้ากระต่าย น้ำทั้งหมดนี่น่ะมันเป็นของฉันแล้ว ไปหาน้ำดื่มที่อื่นไป โอบ
แต่แถวนี้ไม่เหลือน้ำแล้วนะ แม้แต่ทะเลสาบก็ยังแห้งผาก
เจ้ากบดื่มน้ำจนหมดทะเลสาบโดยไม่ฟังเจ้ากระต่ายเลยแม้แต่น้อย ตอนนี้ท้องของเขาบวมเป่งมากกว่าแต่ก่อนเสียอีก
ที่ไหนมีน้ำอีกอะหืม
เจ้ากระต่ายตาเบิกโพลงด้วยความตกใจ
เธอดื่มน้ำจนหมดลำธารก่อนที่ฉันจะได้จิบน้ำซะอีก แล้วยังไม่พออีกเหรอเนี่ย
ใช่ โอ้ ฉันดื่มทะเลสาบ ฉันดื่มลำธารจนหมดแล้ว ฉันจะดื่มน้ำจากทุกที่เลย โอบโอบโอบ
ทิดาลิกออกตามหาแหล่งน้ำอื่นในป่าพร้อมกับท้องที่บวมเป่งและขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เมื่อใดที่เขาเห็นแอ่งน้ำเล็กๆเขาก็จะกระโจนเข้าไปดื่มน้ำตรงนั้นจนหมด เหล่าสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในป่ารู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างมากเมื่อเห็นว่าน้ำในทะเลสาบและลำธารหยุดไหลหมดแล้ว แม้แต่นกฮูก หรือละมั่งก็ไม่มีใครหาน้ำได้เลยในที่สุดเจ้าฮิปโปยักษ์และกบทั้งสองก็มาเจอเจ้ากระต่ายยืนอยู่บริเวณลำธาร
เธอเห็นเจ้ากบจอมโลภมาดื่มน้ำแถวนี้บ้างไหม เจ้ากระต่าย
เห็นสิ เห็นสิ เขาไปทางนั้น เขาไปดื่มน้ำในแอ่งน้ำขังเล็กๆตรงนั้นด้วย
เจ้าฮิปโปยักษ์ออกวิ่งสุดกำลังและตามร่องรอยของทิดาลิกไป สัตว์ป่าตัวอื่นๆก็ตามเขาไปด้วย กบทิดาลิกกำลังจะดื่มน้ำจากแอ่งน้ำสุดท้ายที่เขาเจอแต่เจ้าฮิปโปและสัตว์ป่าผู้กระหายน้ำตัวอื่นๆปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเขา
หยุดนะทิดาลิก นายดื่มน้ำจนหมดป่าแล้วเนี่ย แล้วไม่เหลือน้ำให้คนอื่นเลย
คืนน้ำจากทะเลสาบและลำธารมาซะ
เพื่อนๆกบของเธอพูดความจริงนะทิดาลิกทั้งฮิปโปตัวใหญ่อย่างฉันเนี่ย และนกน้อยเหล่านี้ต่างต้องการน้ำกันทั้งนั้นทิดาลิก
ทั้งต้นไม้ใบหญ้าและแมลงล้วนต้องการน้ำนะ ช่วยเปิดปาก และเอาน้ำที่อยู่เต็มท้องของเธอออกมาเถอะ
ถึงแม้ว่าเหล่าสิ่งมีชีวิตในป่าจะขอร้องทิดาลิกผู้มีท้องบวมเป่งยังไง เขาก็ไม่ยอมคืนน้ำให้
ทำไงอะ
ถ้าเราทำให้เขาหัวเราะเขาก็จะทนไม่ได้จนต้องคายน้ำทั้งหมดออกมายังไงล่ะ ใช่ เป็นความคิดที่ดีเลย อีกอย่างหนึ่งที่เดลิกชอบหัวเราะด้วย
เจ้ากระต่ายเจอหมวกใบหนึ่งเขาจึงเริ่มทำการแสดงให้เจ้ากบดู ถึงแม้ว่าทิดาลิกจะรู้สึกขำขันไปกับท่าทางของกระต่ายเขาก็ยังกลั้นขำไว้ได้คราวนี้เจ้าแพนด้าขึ้นเวที เขาเริ่มเต้นตลกตลกจนทุกคนขำ แต่ทิดาลิกก็ห้ามตัวเองไม่ให้หัวเราะไว้ได้ จากนั้นเจ้ากระรอกจึงเริ่มวาดภาพ เหล่าสิ่งมีชีวิตแห่งป่าต่างลุ้นกันตัวโก่ง ทุกคนระเบิดเสียงหัวเราะเมื่อเจ้ากระรอกแสดงภาพวาดของตนให้ดู แต่ทิดาลิกก็ไม่ขำด้วยท้ายที่สุดเจ้าฮิปโปยักษ์จึงขึ้นเวทีเขาไม่ได้ขึ้นไปแสดงตลกแต่เขาขึ้นไปด้วยความโมโห
ทีนี้ฉันโกรธมากแล้วนะทิเดลิก
เจ้าฮิปโปยักษ์เริ่มกระโดดเหมือนกบด้วยร่างกายขนาดมหึมาพร้อมส่งเสียงคำราม เหล่าสัตว์ส่งเสียงหัวเราะเพราะท่าทางของเจ้าฮิปโปนั้นตลกเหลือเกิน ในที่สุดเจ้ากบทิดาลิกก็ทนไม่ไหวและระเบิดเสียงหัวเราะใส่ฮิปโปเหมือนกับสัตว์ตัวอื่นๆ ทันทีที่เขาอ้าปากน้ำทั้งหมดทั้งมวลที่เขาดื่มไปก็พุ่งออกไปทั่วทิศ ทะเลสาบกลับคืนสู่สภาพเดิม ลำธารเริ่มไหลรินอีกครั้งและแอ่งน้ำเล็กๆทั้งหลายก็กลับมาเป็นอย่างเก่า ในขณะที่ทิดาลิกหัวเราะท้องของเขาก็แฟบลงเรื่อยๆเขากลับกลายเป็นกบตัวน้อยน่ารักเหมือนเดิม
เยี่ยมมากทิดาลิกทีนี้พวกเราเหล่าสัตว์ป่าก็ไม่ต้องกระหายน้ำอีกต่อไปแล้ว
แถมท้องของเธอก็ไม่บวมแล้ว ทีนี้เธอกระโดดบนใบบัวได้อย่างง่ายดายเลย
โอ้ยตอนนั้นท้องฉันบวมมากอะเฮ้ยตอนนี้ค่อยโล่งหน่อยอะเฮ้ย คราวหน้าเวลาหิวน้ำก็ให้คิดถึงผู้อื่นด้วยไม่ใช่คิดถึงแต่ตัวเองทิดาลิก ทุกคนในป่านี้ล้วนต้องการน้ำเหมือนเธอนะดูอย่างฉันสิตอนนี้ฉันต้องไปอาบน้ำซะแล้วล่ะ <laughs> พวกนายพูดถูกอะโอบ
เหล่าสิ่งมีชีวิตในป่าดีใจมากที่ได้น้ำกลับคืนมาเพราะน้ำเป็นสิ่งสำคัญที่ป่าขาดไม่ได้เป็นอันขาด มนุษย์ขนมปังขิงกับการผจญภัยในเมือง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีมนุษย์ขนมปังขิงผู้หนึ่งพยายามหนีออกจากหมู่บ้านของเขา
วิ่ง วิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุด ไม่มีใครจับฉันได้ เพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง <laughs>
มนุษย์ขนมปังขิงวิ่งเร็วมากจนหญิงชราเจ้าวัวตัวใหญ่เจ้าหมูอ้วนพีเจ้าไก่ผู้งุนงงเจ้าจิ้งจอกผู้หิวโหยและเจ้ากาผู้ไร้เดียงสาไม่สามารถจับเขาทัน
โอ้ย เหนื่อยแล้ว เราจับมนุษย์ขนมปังขิงไม่ได้หรอก
กลับฟาร์มกันดีกว่า
วิ่ง วิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุด ไม่มีใครจับฉันได้ เพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง
หลังจากที่วิ่งมาเป็นเวลานานมนุษย์ขนมปังขิงก็มาถึงในเมือง อย่างไรก็ตามในเมืองนั้นมีผู้คนเยอะมากทำให้เขาสับสนงุนงงในขณะที่วิ่งไปมาระหว่างเท้าผู้คน
วิ่งในเมืองนี่ ยากกว่าวิ่งในหมู่บ้าน เยอะเลยฮะ
มนุษย์ขนมปังขิงวิ่งเข้าไปที่บริเวณตลาดในเมือง ในขณะที่วิ่งผ่านร้านขายปลาเขาก็เผลอชนปลาทั้งหมดตกลงมา
อะ โอ้ย โอ้ วิ่ง วิ่ง วิ่ง
เมื่อเห็นปลาของตนร่วงลงมา ชาวประมงก็วิ่งไล่จับมนุษย์ขนมปังขิง
โอ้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 ฉันจะจับนายมนุษย์ขนมปังขิง
วิ่งวิ่งวิ่งให้เร็วที่สุดสิแต่นายจับฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง <laughs> มาเลยตามไม่ทันสิฮู้ฮู้
พวกเขากระโดดข้ามแมวที่นอนอยู่ที่พื้น มนุษย์ขนมปังขิงวิ่งอยู่ข้างหน้า และมีชาวประมงตามหลัง เมื่อเจ้าแมวได้กลิ่นหอมของขนมปังขิงอบใหม่ๆ เขาจึงวิ่งไล่ตามขนมปังขิงด้วยความตื่นเต้น
ฉันจะจับนายเหมียว
วิ่งวิ่งให้เร็วที่สุดเลยเจ้าแมว ชาวประมงกำลังพยายามไล่จับฉันอยู่แล้วแต่ไม่มีใครจับฉันได้หรอกนายก็จับฉันไม่ได้เพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง <laughs>
ในขณะที่ชาวประมงและเจ้าแมววิ่งไล่ตามมนุษย์ขนมปังขิง เจ้าหมาก็สังเกตเห็นพวกเขาวิ่งผ่านไป
ฮงฮง ขนมปังขิงแถมยังดูน่าอร่อยอีกด้วยฮงฮงอย่าหนีนะฉันจะจับนาย
มนุษย์ขนมปังขิงสังเกตเห็นเจ้าหมาวิ่งไล่ตามมา
วิ่งวิ่งให้เร็วที่สุดเจ้าลูกหมา ชาวประมงกับแมวหน้าบูดกำลังไล่จับฉันอยู่แล้ว แต่ไม่มีใครจับฉันได้หรอกเพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง <laughs>
มนุษย์ขนมปังขิงตามหลังมาด้วยชาวประมง แมวหน้าบูดและหมาตัวยักษ์ วิ่งไล่ตามเขาไปมาบนถนน ในขณะนั้นเจ้าหนูเมืองที่กำลังแทะชีสอยู่ในซอยก็เห็นพวกเขา
เฮ้อฉันได้กลิ่นขนมปังขิงแสนอร่อย เฮ้อใครจะอยากกินชีสต่อละทีนี้
เจ้าหนูเมืองเลยเริ่มวิ่งไล่ตามด้วย
วิ่งให้นานเท่านานเลยมนุษย์ขนมปังขิง นายจะไม่มีทางรอดจากฉันแน่
วิ่งวิ่งให้เร็วที่สุดเลยเจ้าหนูเมือง ชาวประมงเจ้าแมวหน้าบูดและเจ้าหมาตัวยักษ์ยังจับฉันไม่ได้เลยนายก็จับฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง
มนุษย์ขนมปังขิงวิ่งเร็วมากจนเขานำหน้าชาวประมง เจ้าแมวหน้าบูด เจ้าหมาตัวยักษ์ และเจ้าหนูเมืองไปไกล
ฮ่าฮ่า ฉันเป็นมนุษย์คุกกี้ที่ฉลาดที่สุดและเร็วที่สุดในโลก ใช่แล้วทุกคนฟังเอาไว้เลย ไม่มีใครจับฉันได้ เพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง
มนุษย์ขนมปังขิงตกลงไปในท่อระบายน้ำเพราะเขาไม่ทันสังเกตเห็นท่อในขณะวิ่ง
เออเออเออ
หลังจากนั้นไม่นานชาวประมงเจ้าแมวหน้าบูดและเจ้าสุนัขตัวยักษ์ก็เพิ่งตามมนุษย์ขนมปังขิงมาทันพวกเขามองผ่านท่อระบายน้ำไป จากนั้นจึงหันไปมองเจ้าหนูเมือง
อย่ามามองฉันแบบนั้นสิ ฉันเป็นหนูเมือง ฉันไม่ลงไปใต้ดินหรอก
เมื่อพวกเขารู้ว่าไม่สามารถนำตัวมนุษย์ขนมปังขิงออกมาได้ทุกคนจึงตัดสินใจเดินทางกลับบ้านของตนแม้แต่ท่อระบายน้ำก็ไม่อาจหยุดมนุษย์ขนมปังขิงได้ด้วยทักษะสูงเกินกว่าขนมปังทั่วไปเขาปีนท่อขึ้นมาและช่วยชีวิตตัวเองไว้ได้ เมื่อชาวประมงเจ้าแมวเจ้าหมาและเจ้าหนูเมืองเห็นว่ามนุษย์ขนมปังขิงรอดมาได้พวกเขาจึงวิ่งไล่จับมนุษย์ขนมปังขิงอีกครั้ง
จะท่อระบายน้ำในเมืองที่ไหนก็หยุดฉันไม่ได้เพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง
ทันใดนั่นเองมนุษย์ขนมปังขิงก็ติดแงกอยู่ในการจราจรแถมชาวประมงเจ้าแมวเจ้าหมาและเจ้าหนูก็กำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆทั้งรถยนต์และจักรยานยนต์ขนาบมนุษย์ขนมปังทั้งซ้ายและขวาทั้งหน้าและหลังเต็มไปหมดเลยเขาเกือบโดนรถทับด้วยเขาหวาดกลัวมาก
โอ้ยฉันจะทำยังไงดีเนี่ยถ้ารถทับฉัน ฉันก็จะหายไปโอ้โห ฉันจะทำยังไงดี
ในระหว่างนั้นเจ้านกนางนวลเจ้าเล่ห์ที่เกาะอยู่บนไฟจราจรก็สังเกตเห็นมนุษย์ขนมปังขิง
โอ้
มนุษย์ขนมปังขิง <laughs> แถมยังอยู่กลางถนนอีกต่างหากรอฉันก่อนมนุษย์ขนมปังขิง นกนางนวลบินไปยังมนุษย์ขนมปังขิง ฉันว่าเธอต้องให้ฉันช่วยนะฉันพาเธอบินหนีออกจากกลางถนนนี้ได้นะเอาไหม
แต่ ถ้า เธอกินฉันล่ะ
อย่ากังวลไปเลยวันนี้ฉันอิ่มแล้วฉันไม่อยากกินเธอหรอกมนุษย์ขนมปังขิงเชื่อเจ้านกนางนวลและกระโดดขึ้นหลังเข้าไปชาวประมงเจ้าแมวเจ้าหมาและเจ้าหนูเมืองเห็นมนุษย์ขนมปังขิงโผบินออกไปพร้อมกับเจ้านกนางนวลไม่มีใครจับมนุษย์ขนมปังขิงได้แล้วพวกเขาต่างมองตามอย่างสิ้นหวังในทางตรงกันข้ามเจ้านกนางนวลบินอยู่เหนือจราจรและเหินฟ้าขึ้นไปสูงกว่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆมนุษย์ขนมปังขิงเกือบจับไว้ไม่อยู่เพราะกระแสลมแรง
เพื่อนนกนางนวลบินช้าๆหน่อยสิเดี๋ยวฉันก็ตกลงไปหรอกลมมันแรง
<laughs> ถ้าเธอจะตกก็ตกเลย ฉันจะจับเธอไว้ด้วยปากของฉัน และเอาเธอใส่ท้อง <laughs> ณ ตอนนั้นเอง มนุษย์ขนมปังขิงก็จับปีกนกนางนวลไว้ไม่อยู่ ลมพัดมาและเขาก็ร่วงลงไป เมื่อนกนางนวลกำลังจะคว้าตัวเขาและกินเข้าไป เมฆก้อนยักษ์ก็ลอยมาด้านหน้า มนุษย์ขนมปังขิงไปไหนแล้ว ถอยไปนะเจ้าก้อนเมฆถอยไป มนุษย์ขนมปังขิงโชคดีมากที่ตกลงไปบนก้อนเมฆนุ่มนิ่ม จากนั้นเขาจึงกระโดดจากก้อนเมฆก้อนหนึ่งไปยังอีกก้อนหนึ่ง เหมือนกับขั้นบันได เขาไม่หยุดและมองขึ้นไปข้างบนเลยแม้แต่น้อย ทันทีที่เขาแตะก้อนเมฆเขาก็รีบกระโดดต่อไปอีก และเขาก็เริ่มวิ่งในทันที
วิ่งวิ่งวิ่งให้เร็วที่สุด ชาวประมง เจ้าแมว เจ้าหมา เจ้าหนูเมือง และเจ้านกนางนวลยังจับฉันไม่ได้เลย ไม่มีใครจับฉันได้ เพราะฉันคือมนุษย์ขนมปังขิง <laughs> คุกกี้ผู้แข็งแกร่งคือฉันนี่เอง <laughs> วู้
มนุษย์ขนมปังขิงยังคงวิ่งต่อไป หากวันไหนคุณเห็นมนุษย์ขนมปังขิงวิ่งผ่านเท้าคุณไปแล้วก็ ไม่ต้องไปตามจับเขาหรอกนะ เพราะเขาคือมนุษย์ขนมปังขิง และไม่มีใครจับเขาได้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าอันเขียวขจี มีเจ้าหนูตัวหนึ่งอาศัยอยู่ และมีหมีตัวเบ้อเริ่มอาศัยอยู่ในถ้ำข้างๆ เจ้าหมีตัวโตผู้จำศีลอยู่เป็นเวลานานหลายเดือนแล้ว ยังคงนอนหลับต่อไป และกรนเสียงดังมาก วันหนึ่ง เจ้าหนูตัวน้อยจึงไปปลุกเจ้าหมีขึ้น เพราะเสียงกรนดังลั่นของเจ้าหมีทำให้เขานอนหลับไม่ได้เลยตลอดฤดูหนาว
เจ้าหมี คุณพี่หมี นี่ ฤดูร้อนมาเยือนแล้ว นายตื่นได้แล้วนะ ตอนนี้เลย
อย่างไรก็ตาม เจ้าหมียังคงนอนต่อไป เจ้าหนูตัวน้อยจึงเดินเข้าไปหาหมีพร้อมกับแตร และเป่าแตรเสียงดังอย่างต่อเนื่อง แต่เจ้าหมีก็ยังคงนอนหลับต่อไป ในขณะที่เจ้าหนูตัวน้อยกำลังเดินอยู่ในป่าด้วยอาการอดหลับอดนอน เขาก็พบกับเพื่อนสัตว์อีกหลายตัว เกิดอะไรขึ้นเจ้าหนูน้อย ทำไมดูเศร้าจัง
โอ้ยอย่าถามเลยอะทั้งฤดูหนาวไม่ได้นอนเลยอะเพราะเสียงกลของเจ้าหมีเนี่ยฤดูร้อนก็มาถึงแล้วแต่เจ้าหมียังไม่ตื่นอีกอะ
เจ้าสิงโตราชาแห่งป่าอาจจะช่วยเจ้าได้นะ
ฮะ ทำไมข้าต้องไปคุยกับเขาด้วยล่ะ
ก็เพราะว่าเจ้าสิงโตคำรามเสียงดังมาก ใครได้ยินก็สะดุ้งตื่นกันหมด ถึงแม้ว่าเจ้าหนูจะรู้สึกหวาดกลัวกับความคิดนี้ เขาก็ไปหาสิงโตราชสีห์แห่งป่า เพื่อไปขอความช่วยเหลือ เจ้าสิงโตนอนหลับอยู่ในถ้ำ เจ้าหนูตัวน้อยรู้สึกหวาดกลัวมากเมื่อได้เห็นสิงโตตัวใหญ่ เขาจึงตัดสินใจยกเลิกแผนแล้วกลับบ้านแทน แต่ทันใดนั้นเขาก็เผลอไปสะดุดกิ่งไม้ข้างหน้าเข้าให้ และเขาก็ได้ยินเสียงครางเบาๆ
เสียงอะไรนะเจ้ามาทำอะไรในถ้ำของข้า ราชสีห์แห่งป่าข้าขออภัยที่ปลุกท่านขึ้นมา คือข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน นะ เจ้ายังตัวโตไม่พอที่จะกินเป็นขนมได้เลยเจ้าหนูทำไมข้าต้องช่วยเจ้าด้วย ท่านราชสีห์ผู้น่าเกรงขามข้าอยากให้ท่านไปปลุกเจ้าหมีตัวใหญ่เพื่อนบ้านของข้าหน่อยเขาไม่ยอมตื่นจากการจำศีลเลยไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามเพราะข้าตัวเล็กเสียงข้าก็เล็กปลุกเขาไม่ได้แต่ท่านคำรามครั้งเดียวทุกอย่างก็จะจบแล้ว ข้าไม่มีเวลามาช่วยเจ้าหนูตัวเล็กไร้ประโยชน์อย่างเจ้าหรอกนะ ข้าเป็นราชสีห์แห่งป่านี้
เจ้าสิงโตเดินจากไปโดยไม่ช่วยเหลือเจ้าหนู เขาเดินไปที่มุมถ้ำที่ไม่มีใครมองเห็น เขาเอนตัวลงพิงต้นไม้และเริ่มเกาอย่างรุนแรง
โอ้ย
เจ้าสิงโตรู้สึกคันมากจนไม่อยากให้ใครเห็นตัวเองในสภาพนี้เพราะเขาคือราชาแห่งป่า
โอ้ โอ้ยโอ
ในอีกด้านหนึ่ง
้
เจ้าหนูตัวน้อยก็เดินทางกลับบ้านอย่างเศร้าสร้อย
โอ
และได้ยินเสียงหวีด้ดังมาจากป่าลึก
ย หลังนี่มันคันไปหมดแล้วโอ
ด้วยความสงสัย เขาจึงเดินตาม้เสียงนั้นไป
ย
และไปเจอเจ้าสิงโตเข้า เจ้าสิงโตกำลังเกาอย่างไม่หยุดไม่หย่อน เจ้าหนูจึงรีบเข้าไปหาสิงโต เมื่อสิงโตเห็นเขา สิงโตก็รีบหยุดทันที แต่ดูก็รู้ว่าเขายังคงเจ็บปวดและไม่สบายตัวจากอาการคันเป็นอย่างมาก
เป็นอะไรเหรอท่านสิงโต ข้าไม่รู้เจ้าหนูข้าไม่รู้ข้าหยุดเกาไม่ได้เลย โอ้ย เจ้าต้องทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเข้าใจไหมเจ้าหนูโอ้ย
เจ้าหนูจ้องมองสิงโตอย่างระมัดระวัง และเห็นเห็บหมัดตัวน้อยมากมายกระโดดไปมาอยู่ในขนของเขา ณ ตอนนั้นเอง เจ้าหนูก็เข้าใจว่าทำไมสิงโตถึงได้คันคะเยอขนาดนี้
อ๋อท่านมีเห็บหมัดนี่เองเดี๋ยวข้าช่วยเองนะ โอ้ยเจ้าจะมาช่วยข้าได้ยังไงเจ้าเป็นแค่หนูอย่ามายุ่งกับข้าโอ้ยโอ้ย
เจ้าหนูตัวน้อยกระโดดขึ้นไปบนหลังสิงโตอย่างกล้าหาญโดยไม่สนใจคำพูดหักหานน้ำใจของสิงโต
โอ้ ยทำอะไรน่ะ ออกไปนะเอ้ย
เจ้าหนูเริ่มปีนผ่านขนฟูหนาของสิงโตและกำจัดหมัดออกไป แต่นี่ทำให้เจ้าสิงโตยิ่งคันขึ้นไปอีก เขาเริ่มใช้อุ้งเท้าเกาตัวเอง
เฮ้ยหุย
เจ้าสิงโตทนอาการคันไม่ไหว จึงเอนตัวพิงต้นไม้และเริ่มไถไปมาซ้ายขวา
โอ้ไม่นะ เกือบแบนไปแล้วไง โอ้ยข้าหยุดไม่ได้หยุดไม่ได้ยิ่งเจ้าวิ่งไปข้าก็ยิ่งคัน ออกไปนะเจ้าหนู
เจ้าสิงโตวิ่งไปใกล้ทะเลสาบ เขารีบกระโดดลงไปในน้ำ เจ้าหนูที่อยู่บนหลังเกือบจมน้ำตาย
ท่านสิงโตขึ้นจากน้ำซะไม่งั้นข้าจะจมน้ำตายแล้ว
ราชสีห์แห่งป่าขึ้นมาจากทะเลสาบ แต่จากนั้นเขาก็สะบัดให้ตัวเองแห้ง เขาสะบัดแรงและเร็วมาก จนเจ้าหนูแทบเกาะสิงโตไว้ไม่อยู่
ข้าเกือบจะเอาหมัดออกได้หมดแล้วท่านสิงโตเหลือนิดเดียวเหลือแค่นิดเดียวเท่านั้นนะ
ในที่สุดเจ้าสิงโตก็หยุดตัวเอง ในขณะนั้นเจ้าหนูก็โยนหมัดตัวสุดท้ายทิ้งไปได้พอดี
ท่านรู้สึกยังไงบ้าง มันเหมือนจะไม่คันแล้วนะ เพราะข้าทำความสะอาดเห็บหมัดให้ท่านหมดแล้วไงล่ะ
เจ้าสิงโตรู้สึกอับอายที่ทำตัวหยาบคาย
ตอนที่เจ้าขอให้ข้าช่วยข้าดูถูกเจ้าเจ้าหนู แต่เจ้าก็ยังทำทุกอย่างเพื่อช่วยข้าจากอาการคันนี่ ขอบคุณมากนะข้าเคารพเจ้าจริงๆ
ด้วยความยินดีท่านสิงโต
มากระโดดขึ้นหลังข้ามาแล้วข้าจะพาเจ้ากลับบ้าน
เมื่อเจ้าหนูตัวเล็กและเจ้าสิงโตตัวใหญ่มาถึงบ้านของเจ้าหนู พวกเขาก็ได้ยินเสียงกรนดังสนั่นลั่นออกมาจากถ้ำของเจ้าหมี
ฮะนั่นเสียงอะไร
จากนั้นพวกเขาจึงเข้าไปในถ้ำ
เจ้าพูดถูกเจ้าหนู ฤดูร้อนมาเยือนแล้วแต่เจ้าหมียังนอนอยู่อีกเราต้องปลุกเขาเดี๋ยวนี้เลย
ราชสีห์แห่งป่าสูดหายใจเข้าลึก และปล่อยเสียงคำรามอันทรงพลังออกมาใส่หูเจ้าหมีตัวใหญ่ ผืนถ้ำของเขาถึงกับเคลื่อนที่เลยทีเดียว ด้วยเสียงคำรามอันทรงพลังนี้ เจ้าหมีจึงตื่นขึ้นในที่สุด แล้ววิ่งออกจากถ้ำไป ฮะ เกิดอะไรขึ้น มีอะไรเหรอ เกิดอะไรขึ้น พระอาทิตย์มาแล้วเหรอ ฤดูร้อนมาแล้วเหรอ ไหนล่ะ ในขณะที่เหล่าสัตว์ป่าหัวเราะไปกับท่าทางน่าขำขันของเจ้าหมี เจ้าหนูตัวน้อยก็ดีใจมาก ที่ในที่สุดเสียงกรนก็หมดไปสักที
Addis Ababa.